สวัสดีค่ะ พามาฟาร์มอีกแล้วนะคะ ฟาร์มที่มาเก็บพริกนั่นแหละค่ะ วันนี้มาน่าจะเป็นวันสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มไถพริกทิ้งแล้ว นั่นไงคะด้านนั้น เขาจะไถ เขาคงรถคงไถได้ทีละสามบล็อกมั้งค่ะ สามแปลงมั้ง เขาไถทิ้งไปเยอะ เสียดายมากๆเลยอะ พริกพวกนี้ก็ต้องถูกไถทิ้ง นี่ยังดีนะที่ที่มาทันที่เขายังไถทิ้งไม่หมดค่ะ เลือกเก็บลูกที่ไม่นิ่ม เพราะว่ามันโดนความเย็นตอนกลางคืน มันก็เลยทำให้พริกเนี่ยถูกลวกค่ะ ทางทางจุดนี้ ทางจุดนี้มีแต่ มีแต่นิ่มๆเนี่ยค่ะ ตรงขั้วเนี่ยนิ่ม ก็ไม่รู้ว่าเม็ดยังใช้ได้หรือเปล่าอ่าอันนี้ใช้ได้ นี่อันนี้ก็ เดี๋ยวเราเก็บนะ เมื่อกี้ตอนนั่งรถมาค่ะ ผ่านคอกม้า ตรงข้ามอีกฟากถนนหนึ่งนั่นนะคะ เป็น เป็นไร่ข้าวโพด แต่เขาไถแล้วนะคะ ไถเป็นบางส่วน มันจะมีเหยี่ยวบินวน พอ พอเห็นพวกเราเดินลงจากรถค่ะ เหยี่ยวค่ะ โฉบเลย บินโฉบ แล้วบอกว่าเหยี่ยวจะมาโฉบเอาหมาน้อยได้ยังไง ไปเก็บทางนั้นดีกว่าค่ะ นี่นะคะเขาไถทิ้ง นี่ เห็นแล้วเสียดาย ไหนอันนี้เม็ด เนี่ยยังดีๆอยู่เลยเนี่ยค่ะ เนี่ย น่าเสียดายนะ แทนที่จะคืนกำไรให้ ให้ลูกค้า โดยมีวัน เนี่ยอย่างวันเนี้ยควรที่จะให้เก็บฟรี ที่ลูกอย่างนี้แล้วมัน มันไม่แข็ง มันไม่นิ่ม เก็บลูกนี้ดีกว่า มันนิ่ม <laughs> หนัก หนักนะเนี่ย เหยียบพริกดังโป๊ะเลย เออที่เขาไถกลบ เม็ดสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วโอ๊ะเหยียบพริกไหนดูเม็ดนี้สิ เนี่ยค่ะ เนี่ยยังสดๆอยู่เลย เอออันนี้นิ่มอันนี้ยังใช้ได้ นิ่มหมดแล้ว ไม่ได้แล้ว อืมนิ่ม โอ้เริ่มเริ่มแสบร้อนที่ขาที่เท้า อุปทาน ไปเก็บสกอร์เปียนไปเก็บแมงป่อง